อืม
ถอยไปนางทูบ
เอ่อ บ่าวไม่ถอยเจ้าค่ะ ประเดี๋ยวคุณซ่อนกลิ่นจะว่าบ่าวเอา
นี่อีทูบ นี่อะไรของเองฮะ เมื่อตะกี้ก็เรียกคุณซ่อนกลิ่นทีนึงแล้ว นี่เองเป็นบ้าไปแล้วหรือไงฮะ
ฉันเนี่ยนะพี่ที่บ้าพี่ระวังตัวพี่เอาไว้เถอะ ประเดี๋ยวอะพี่ได้บ้าบอแน่
อีนี่ มันนี่เลยนางตัวดี
ไม่ไม่ออก
มันนี่มันนี่
พี่เติมพี่เติมโอ๊ยพี่เติม
มันนี่อยู่นี่แหละ
โอ๊ยพี่เติม พี่เติม
อีซ่อนกลิ่น
ทำอะไรน่ะ ซ่อนกลิ่น เจ็บหรือเปล่า
คุณพี่ คุณพี่คะเมียเจ็บเหลือเกินค่ะ
โอ้
นี่แกกล้าเรียกคุณหลวงว่าพี่เชียวนะ
ที่บ้านฉัน เมียเรียกผัวว่าพี่ ผัวเรียกเมียว่าน้อง จำเอาไว้ด้วย
คุณหลวง น้อง น้องไม่ได้ตั้งใจนะคะ
โอ้ โหหัวของเมีย เจ็บมากไหมคะ
กลับไปที่เรือนใหญ่เดี๋ยวนี้ เรามีเรื่องต้องคุยกัน ต่อไปนี้ซ่อนกลิ่นเป็นเมียฉัน ห้ามใครแตะต้องซ่อนกลิ่นเด็ดขาด
คุณพี่คะ น้องอยากขึ้นมาอยู่บนเรือนนี้ คุณพี่จะกรุณาน้องได้ไหมคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะ น้องอยากได้อะไรบอกพี่ได้ทุกอย่าง มีแค่ดาวกับเดือนเท่านั้นแหละ ที่พี่หาให้น้องไม่ได้
อืมคุณพี่แล้วก็
คุณโฉม เดี๋ยวจัดห้องให้น้องซ่อนกลิ่นบนเรือนด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมห้องที่ริมระเบียงไว้ให้ค่ะ
ห้องนั้นเล็กก็เล็ก อับก็อับ น้องทนอยู่ไม่ได้หรอกค่ะคุณพี่ มันอึดอัดอะค่ะ น้อง อยากได้ห้องของ คุณกรองแก้วค่ะคุณพี่ น้องว่าห้องมันใหญ่ดี ดูท่าแล้วลมจะพัดเย็นสบาย
มันจะมากไปแล้วนะ นางคางของขึ้นวอ
หยุดนะกองแก้ว ตัวเองเป็นพี่ทำไมไม่เสียสละให้น้อง ต่อไปนี้เธอย้ายไปอยู่ห้องเล็ก แล้วยกห้องของเธอให้น้องซ่อนกลิ่นเขา
คุณพี่ค่ะ น้องง่วงจังเลยค่ะคุณพี่ เมื่อคืนเนี้ย ก็แทบจะไม่ได้นอนเลย น้องว่า เราไปนอนต่อในห้องกันดีกว่านะคะ
ไปสิจ๊ะ
ไปแล้วค่ะ